สวัสดีนะครับผมมาพบกับพี่ม่อนอีกครั้งหนึ่งวันนี้พี่ม่อนจะมาเจาะลึกเรื่องเซตให้น้องๆได้เห็นภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้สิ่งที่พี่ม่อนจะมาพูดก็คือเรื่องของเครื่องหมายสมาชิก เครื่องหมาย subset เครื่องหมาย power set น้องๆลองฟังนะครับ เครื่องหมายที่เป็น3ขา เขาอ่านว่าเป็นสมาชิก นะเครื่องหมาย3ขานะครับอ่านว่าเป็นสมาชิก เป็นสมาชิกก็แค่ดูว่ามันอยู่ใน A หรือไม่ A เนี่ยเป็นเซตของ 1 2 3 เพราะฉะนั้น 1 เป็นสมาชิกของ A ไหม ก็ 1 มันอยู่ใน A ครับ มันก็เป็น 2 เป็นสมาชิกของ A ไหม 2 ก็อยู่ใน A ครับ มันก็เป็น เครื่องหมายสมาชิกเนี่ยดูง่าย ดูแค่ว่ามันอยู่ใน A หรือไม่ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายที่ 2 เครื่องหมาย subset subset เนี่ยมี 2 ขา อันนี้มี 3 ขา subset มี 2 ขา 2 ขาคล้ายๆตัว C เนี่ยอ่านว่าเป็น subset ของ เช่นเซตของ 1 2 เป็น subset ของ A ไหม ถ้าเป็นเครื่องหมาย subset ให้ตัดปีกคู่ซ้ายเติมขากลาง ตัดปีกคู่ซ้ายยังไงลองฟังดูนะครับ เซต1 2 เป็น subset ของ A ไหม นี่คือโจทย์ข้างบน คำว่าตัดปีกคู่ซ้าย เติมขากลาง ตัดปีกคู่ซ้ายเติมขากลาง เมื่อตัดปีกคู่ซ้ายปั๊บมันก็เหลือแค่1 2พอเติมขากลางปั๊บมันก็เลยกลายเป็น3ขา มันก็เลยกลายเป็นสมาชิก ก็แปลว่าอะไรครับ1 2เป็นสมาชิกของ A ไหม เป็น แปลว่าถูกครับ เอาใหม่ครับ ประโยคด้านล่าง เซต2 3เป็นสับเซตของ A ไหม พี่ก็ใช้หลักการเดิมอะครับตัดปีกคู่ซ้ายเติมขากลาง ก็กลายเป็น2 3เป็นสับเซตของเป็นสมาชิกของ A นะครับก็เหลือ2 3เป็นสมาชิกของ A ก็ใช่ครับ ก็ถูก มาดูเครื่องหมายสุดท้ายครับ P วงเล็บ A อ่านว่า power set power set เนี่ย ให้ใช้หลักคำว่าตัดปีกคู่ซ้ายตัด P ขวา เช่นตัวอย่าง เซตของ2 3เป็นสมาชิกของ power set A ไหม เซตของ2 3เป็นสมาชิกของ power set A ไหม เราก็แค่ ตัดปีกคู่ซ้าย ตัด P ด้านขวา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็คือ 2 3 เป็นสมาชิกของ A ไหม เป็นมันอยู่ใน A เห็นไหมครับ เราสามารถวิเคราะห์สมาชิก subset power set ได้อย่างรวดเร็ว โดยการใช้คำพูดต่อไปนี้ 1. ถ้าเป็นสมาชิกให้ดูได้เลย ไม่ต้องตัดอะไรดูได้เลยว่ามันอยู่ใน A หรือไม่ 2. ถ้าเป็นเครื่องหมาย subset ให้ตัดปีกคู่ซ้ายเติมขากลาง มันจะกลายเป็นสมาชิก ก็ดูได้เหมือนเดิมนะตัดปีกคู่ซ้ายเติมขากลาง เครื่องหมายที่ 3 power set power set ให้ตัดปีกคู่ซ้ายตัด P ข้างขวา ตัดปีกคู่ซ้ายตัด P ข้างขวา ก็ดูเหมือนเดิมได้นะครับ เห็นไหมครับ คณิตศาสตร์ ถ้าเรามีเทคนิคมีทริคเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้การเรียนง่ายขึ้นเยอะ แล้วเดี๋ยวพบกันกับ EP ต่อๆไปของพี่ม่อนนะครับ สวัสดีครับผม